พุทธศักราช2502ณเมืองเอดารัฐมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริกาเจแวนแอนเดลและริชเดอโวสผู้ก่อตั้งธุรกิจแอมเวย์ ay, โดยมีผลิตภัณฑ์ชนิดแรกคือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ L.O.C นั่นคือจุดเริ่มต้นของโอกาสทางธุรกิจแก่ผู้คนกว่า1นึงรประเทศและดินแดนต่างๆทั่วโลก พุทธศักราช2530แอมเว m ์ way, ประเทศไทยก่อตั้งขึ้นโดยเริ่มจากผลิตภัณฑ์เพียง7ชนิดจนปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์คุณภาพกว่า500รายการ Atmosphere <ète! S 2> เครื่องกรองอากาศที่มียอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก <War. S 2> E Spring เครื่องกรองน้ำที่มียอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก LOC ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ที่สามารถย่อยสลายได้ทั้งชีวภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดลอ้อม นิวทริไลทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกและเป็นเพียงแบรนด์เดียวที่เพาะปลูกเก็บเกี่ยวและมีกระบวนการผลิตด้วยระบบฟาร์มชีวภาพของตนเอง a r t ์ติสทเครื่องสำอางบำรุงผิวระดับพรีเมียรที่มียอดขายสูงสุด1ใน5ของโลก แอมเวกมอบโอกาสที่เป็นจริงให้กับหุ้นส่วนทางธุรกิจด้วยหลักการพื้นฐานสำคัญคืออิสรภาพครอบครัวความหวังรางหวัง แอมเวกล้ารับประกันคุณภาพชีวิต